สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ เครื่องปั่นเดินทางไกล มีปัญหาครับ เพิ่งจะเดินทางมาฮอดจอดถึง เอ้า ย่างไปหยัง <laughs> เออ หัวหน้าแบงค์อะตีหลังหั้นแหล้ว โอ้ บ่พักเลย คืออะไร สายน้ำมันแตกเหรอ สิมาฮอดจอดถึงจนมืด เห็นฮุ่งบ่ล่ะจารย์
แต่งหน้า
มา ถอยมา ถอยมา มาอีก มาอีก มา มา ส่ำนี้ติ เอา ลากสายแล่นเกี้ยงมาเนี่ย เร็วๆ ใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ เขานั่งเฉยอยู่ เขาบ่ปาก แท้ๆ มันเขากัดแข้วขวดๆ อยู่ข้างในบ่ บ่ยิ้มก็บ่เห็นล่ะ เบา สายน้ำอื่นลากมาเลยติละจารย์ เอา ใครวิ่งช่วยมา
โอ้ย สายก็ลืมครับ
จึ๊บ นี่ ไล่เข้ามา ไล่เข้าไป ทางเทิงก็ใส่อันนั้นได้บ่เนี่ย เทิงก็บืนแบบงมมืด
รถบ้านคันนี้บ่ทันได้มา จอดอยู่บ่ล่ะ
มาบ่ได้ รถตู้มาส่งแล้ว
มันแตกแล้วผมไปร้านซ่อม หาร้าน เขาว่าเขาบ่ซ่อมให้เขาว่าเขาซ่อมแต่รถกระบะ
เอ้า เฮ็ดได้บ่เนี่ย เฮ็ดเอาเองติ
ลองซ่อมเองแล้ว ซ่อมปุ๊บ หักไปพัดหมุนแล้วก็ชี้ ภาษามาหาร้านซ่อม วันนี้ไปแตกหน้าร้านซ่อมรถกระบะละ
เอ้า
ขอร้องเพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นเลยไปซื้ออะไหล่ซื้อหยังมาเฮ็ดให้
ไปต่อได้บ่เนี่ย หื้อเอาพอแก้ไข
เปลี่ยนเลยเหรอครับ เฮ็ดมาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เอา ราบรื่นแล้ว ไปตีเอาพุ้นติแม่
เปิด
ของใหม่ติ
เสียบปลั๊ก
ตอกเอา
ปิดๆ แล้วจังซี่ล่ะ มันจังบ่อาก หลวมหลายมันอาก
พอดีแล้ว ไฟต่อแล้ว หลอดก็ห้อยขึ้นพอดี มาหิวน้ำหยังยามนี้
โอ้ย เติมในวัน
ติว่ามันหิวน้ำยามมันเร่งด่วนซะดอก
ใส่นั่นมันลากเข้าไปแล้วบ่ ฮะ ไปพุ่นไหม ได้ละ
มันสิบ่หูลิ่นติล่ะพ่อ ตอกหลายก็สิหูลิ่นติ เรียบร้อย เอา ยังอีกบ่นี่
ยังรถ
ยังลงสายดินบ่ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เอาให้มันชัวร์
เดี๋ยวบ่หลายดอก
อย่าฟ้าว เอาให้ชัวร์ อันนี้ได้หำลากแล้วติ
ลากแล้วบ่
นี่เด้ เป็นหยังกันอยู่เทิงรถนี่ มันลากยากเลยเป็นหยังนี่
ลากไปแล้ว
สายหยังคือม่วน
สายเนี่ย
มาไปน้ำกินรถอะ
ได้อยู่
เสียงสวรรค์มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ เสียงสวรรค์มาอีหลี
เปิดปุ๊บติดปั๊บเลย
เออ
คนไปดักเอาแล้วไหมเนาะ
ฮะ
มีคนไปเอิ้นเอาไอ้หนองมาเนี่ย
เอ๊ะ
หน้าประตูแล้ว
เขาว่าได้
ผมได้เลียนไปเปิดประตูให้ได้ไปเอิ้นเอาอะ
เห็นว่ารถเอียงติ
เขาเจ้าไล่เขาว่ามีไหม
ติดปึ๊บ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 ขึ้นแล้วบัดนี้ เอ้า ฮะ ลาวมาจบเทื่อเดียวพุ้นน่ะ ไฟขึ้นติดเขียวเต็มแล้วพุ้น เขียวแดงเต็มหมดแล้ว เอ้า ความหวัง ความหวัง
อิหยังในไฟฮั่วแล้ว
ความหวังของหมู่บ้าน ฮะ
บ่ได้เสียบอิหยังอยู่ไฟฮั่วดอก
โอ้ย บ่ทันได้เสียบจั่งใด๋ คือจั่งเสียบเต็มหมดแล้ว
บ่ นั่นล่ะ อันอื่นนะ ไฟมันดันแป๊บนึง เก็บก่อน ไปเปิดระบบเสียง เสียบรถครับ เสียบรถ
เสียบรถ คันบ่ย่าน เอาแม่ เอาเลย เสียบเลย เสียบเลย คันบ่ย่าน เสียบเลย มันลงรถติ
เสียบรถ มันจะยังไป ยังไปรถ
มีหม่องตอกบ่ล่ะ มีหม่องตอกลงบ่ล่ะ
เดี๋ยวต้อง วันนี้ค่อยไล่ดับเบรกเกอร์ มันเป็นน้ำติดเลย
ความหวังของหมู่บ้านมาแล้ว จอดปุ๊บติดปั๊บ ช่างบุญไล่เรียบร้อยครับ แล้วก็ติดก็ถือว่าผ่านแล้วตัวบัดนี้นะ โอ้ สิฮอด 2 ทุ่มแล้วเด้อเนี่ย เอาหม้อได้ตั้งฮ้าน 4 โมง
กลัวครับ
ฮะ
กลัวครับ
พอเหล็กลงจากรถชิ้นแรก 4 โมงตรง
ไปเต็มไปได้ว่า
แม่น มันดีแต่ว่าเขาเจ้ารถขบวนแห่เขาเจ้าก็อยู่ บ่ได้ขึ้นมาพี้
ครับ
มันเลยเปิดทาง เอ้ มันเป็นนำเปลืองบ้านตินะ
ครับ
เวทีเขาแห่บ่แล้ว
ตั้งบ่ได้
แม่น เขาแห่บ่แล้ว
แสดงว่าเขาเจ้าลึงแล้ว มีสาวน้อยคณะเดียว แต่สิลำ 3 ทุ่มได้
โอ้ ตามเวลาเฮา มาตรฐาน
เออ เรียบร้อยพี่น้องครับ ความหวังของหมู่บ้านมาเรียบร้อย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สบายดีพี่น้อง